สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็กำลังคิดว่าจะเอารถไปติดจอดีหรือเปล่านะครับ ก็คือเป็นติดจอตรงนี้ เพราะว่าเวลาที่ผมพาคุณพ่อคุณแม่ไปต่างจังหวัดเนี่ยแล้วก็ท่านไม่มีอะไรดูระหว่างทางมันก็เลยดูเงียบๆเหงาๆนะครับ แต่ก็ไม่อยากที่จะไปรื้อนะครับคอนโซลตัวนี้คืออยากจะเก็บความเดิมๆของเขาเอาไว้เนี่ยแล้วอยากมีจอด้วยทำยังไงเลยต้องไปหาตัวนี้มา นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเป็นขาจับแท็บเล็ตนั่นเองนะครับสำหรับใส่ในช่องที่เป็นแผ่น CD นะก็คือเป็นรถรุ่นเก่านั่นเองนี่ ของผมเป็นรถรุ่นเก่ามาด้า2ยังเป็นแผ่น CD อยู่ วิธีใช้เอาไอ้แถบเนี้ยใส่เข้าไปที่ช่อง CD นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นขายึดขาล็อกอย่างนี้ นี่ นี่วิธีใช้เลยมา นี่ใส่เข้าไปอย่างนี้ก็กดตัวล็อก นี่มันจะแน่นๆเห็นไหมแล้วก็ไม่หลุดแล้วคันนี้ ตัวนี้ก็หมุนได้ นี่ จะเป็นแนวไหน แต่ว่าแนวนี้ผมว่าจะดีกว่าเพราะว่าฐานวางเขาอยู่ด้านล่างนี้ นี่และพระเอกของเราในงานนี้ก็คือแท็บเล็ตขนาด 11 นิ้ว ซึ่งตัวนี้ขยายพอตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้สูงแล้ว ตรงนี้ก็สามารถยืดขึ้นได้อีกเนี่ย โอ้ใหญ่เลยแหละแท็บเล็ตขนาดใหญ่เลยแหละแต่ของผมนี่ดูนี่อ่ะ เป็นแท็บเล็ตขนาด 11 นิ้ว ล็อกนี่คือ 11 นิ้วแล้ว นี่ แค่นี้ก็ได้จอแท็บเล็ตเอาไว้ดูในรถแล้วเอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ดูในรถแล้ว ผมโคตรชอบเลย ไม่ต้องไปเสียเงินแบบราคาหลายพันหรือราคาเป็นหมื่นเพื่อไปติดจอนะครับ เนี่ยได้ละ เชื่อมต่อ hotspot จากมือถือของเรานะครับปล่อยสัญญาณ hotspot แล้วก็ดู ได้เลย คุณพ่อคุณแม่อยากดูอะไร มันอาจจะมีกระดกกระดกกระเดกนิดหน่อย แต่ว่านิดนิดเดียวไม่ได้เยอะ ไม่ได้เป็นแบบ โยกเยกโยกเยกอะไรอย่างนั้น มันก็ตามแรงตามราคาด้วยนะ ของผมซื้อมาตัวนี้ราคาไม่ถึง 200 บาททุกคน แล้วเวลาเราใช้เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จปุ๊บกลับถึงบ้านเรียบร้อย เก็บ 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 นี่ดึงสลักตรงนี้ ก่อนนะครับ อ๋อนี่ ก็กลับมาเป็นคอนโซลหน้าตาเดิมๆของเราอีกแล้ว เห็นไหมโคตรชอบเลยผม happy มากเลย นี่นะ ทุกคน ใครที่สนใจอยากได้แบบผมบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ช่องคอมเมนต์ให้นะ ผมจะทิ้งไว้ทั้งแบบนี้นะ แบบที่สำหรับรถรุ่นเก่าที่ใส่กับช่อง ซีดีอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นรถรุ่นใหม่ที่ไม่มีซีดีแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็น ตัวดูดตรงนี้แทนนะ ดูดที่ตัวคอนโซลแทนก็มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ 2 แบบเลยนะครับ ฝากด้วยนะหากใครสนใจนะครับ